Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะ1647ช่วงเป็นเงินเป็นทอง สนับสนุนโดยธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 ครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและยังเอาไว้เป็นช่องทางในการร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับดังนั้นเรียนเชิญครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS นะครับส่วน 2 วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับในช่วงแรกของรายการในช่วงเป็นเงินเป็นทองสนับสนุนโดยธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชนครับธนาคารออมสินครับน่าชื่นชมมากๆธนาคารออมสินออกมาตรการบรรเทาเหตุน้ำท่วมภาคใต้โดยให้กู้ฉุกเฉินตามความจำเป็นในวงเงิน 50,000 บาทเพื่อนำไปบรรเทาปัญหาจากเหตุน้ำท่วมหมุนเวียนในอาชีพโดยคุณชาติชายพยุหานาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้พูดถึงเรื่องเหตุภัยพิบัติน้ำท่วมพื้นที่ภาคใต้ของไทยที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันในหลายจังหวัดก็ได้สร้างความเสียหายและก็ส่งผลกระทบต่อลูกค้าและประชาชนทั่วไปธนาคารออมสินจึงได้มีมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนนอกเหนือจากได้ดำเนินการสำรวจความเสียหายของลูกค้าและออกเยี่ยมเยียนประชาชนและลูกค้าในพื้นที่พร้อมยังนำถุงยางชีพออกมาแจกจ่ายโดยธนาคารออมสินยังได้ออกมาตรการด้านสินเชื่อใช้จ่ายตามความจำเป็นภายใต้เงื่อนไขผ่อนปรนเพื่อบรรเทาภาระและช่วยเหลือเพิ่มเติมเป็นกรณีเร่งด่วนก็คือสินเชื่อประชารัฐเพื่อประชาชนสินเชื่อประชารัฐเพื่อประชาชนโดยให้สิทธิ์กู้ตามความจำเป็น ในวงเงินครอบครัวละไม่เกิน 50,000 บาท ระยะเวลาผ่อนชำระไม่เกิน 5 ปี โดยไม่คิดดอกเบี้ยใน 1 ปีแรก นอกจากนั้นปีที่ 2 ถึงปีที่ 5 คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน โดยสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาที่อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยต้องทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2560 นะครับ ท่านที่มีญาติพี่น้องอยู่ที่ 10 จังหวัดภาคใต้ที่เจอน้ำท่วมนะครับ ช่วยกระจายข่าวด้วยว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ของธนาคารออมสิน Call Center 1115 1115 ก็ขอขอบคุณธนาคารออมสินเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้มีคำถามให้ลุ้นกันทั้งสิ้น 5 รางวัลเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ 5 รางวัลที่ให้ลุ้นกันมีดังต่อไปนี้ครับรางวัลที่ 5 เป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องเที่ยวเกาหลี ฉบับสมบูรณ์ครับรางวัลที่ 4 ครับยังเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องเที่ยวญี่ปุ่นฉบับสมบูรณ์นะครับส่วนรางวัลที่ 3 ครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องช่องทางทำธุรกิจใน 10 ประเทศอาเซียนนะครับเล่มนี้น่าอ่านมากๆเลยรางวัลที่ 2 ครับยังคงเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่อง Emotional Equation CEO เปิดสูตรลับสุขเกินล้านโดยคุณทิพย์นภานะครับเป็นภูมิปัญญาล้ำค่าเขียนจากประสบการณ์ชีวิตจริงของหนึ่งในนักธุรกิจที่ดีที่สุดของอเมริกานะครับเล่มนี้น่าอ่านมากๆรางวัลที่ 1 ครับยังคงเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องกลยุทธ์จับจังหวะลงทุนหุ้นโดยคุณคณิตนะครับถอดรหัสรู้ทันการเล่นหุ้นอย่างนักลงทุนระดับโลกพร้อมวิธีเข้าสู่สนามการลงทุนอย่างคุ้มค่านี่คือ 5 รางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้ครับคำถามถามว่าสำหรับมาตรการบรรเทาทุกข์ของผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมภาคใต้ของธนาคารออมสินหนึ่งในนั้นก็คือสินเชื่อประชารัฐเพื่อประชาชนคำถามถามว่าสินเชื่อประชารัฐเพื่อประชาชนของธนาคารออมสินโดยให้สิทธิ์กู้ตามความจำเป็นในวงเงินครอบครัวละไม่เกินเท่าไหร่ครับระหว่างข้อ 1 ไม่เกิน 10,000 บาทข้อ 1 ไม่เกิน 10,000 บาทหรือข้อ 2 ไม่เกิน 50,000 บาทหรือข้อ 2 ไม่เกิน 50,000 บาทนะครับคำถามถามว่าสินเชื่อประชารัฐเพื่อประชาชนของธนาคารออมสินให้สิทธิ์กู้ตามความจำเป็นในวงเงินครอบครัวละไม่เกินเท่าไหร่ครับระหว่างข้อ 1 10,000 บาทหรือข้อ 2 50,000 บาทถ้าทราบคำตอบแล้วด่วนนะครับส่งคำตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับตอบมาข้อ 1 หรือข้อ 2 ตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลุ้นกันทั้งสิ้น 5 รางวัลประจำวันนี้ถ้าทราบคำตอบแล้วเชิญตอบมาได้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับและช่วงนี้ครับช่วงแรกของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมครับจะให้ไปดูครับเรื่องของธีมการลงทุนในปีนี้ปี 2560 ในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับและไปดูเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนจากนักกลยุทธ์การลงทุนมืออาชีพอย่างคุณเบนคุณมยุรีโชวิกรานผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยพร้อมกับมีหุ้นเด่นมาฝากกันด้วยและช่วงนี้คุณมยุรีหรือคุณเบนพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณมยุรีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยุทธนา
ขออนุญาตเรียกคุณเบนเหมือนช่วงตอนหลังไมค์ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
คุณเบนครับมุมมองจากทางเมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับมอง outlook ของตลาดหุ้นบ้านเราในปีนี้ปี 60 เนี่ยจะแตกต่างมากไหมเมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับคุณเบน
สำหรับภาพของตลาดหุ้นไทยในปี 60 เองเนี่ย เรายังมองว่ายังเป็นภาคต่อของปี 59 คือยังเป็นภาคต่อของขาขึ้น
เมื่อดูปีที่แล้วเนี่ยปีนี้จะเป็นภาคต่อของขาขึ้นจากปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ยังขึ้นได้ต่อนะคะ เพียงแต่ว่าก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วขึ้นมาแล้วถึง 20% ปีนี้จะขึ้นต่ออีก 20% เนี่ย ก็คงจะต้องทำการบ้านหรือว่าภาพรวมเศรษฐกิจจะต้องดีกว่าในปี 2519 แบบอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งถ้าดูจากณวันนี้กับนโยบายของภาครัฐนะคะ กับเรื่องของภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องเรียนจริงๆว่ามันคงไม่ได้แบบดีเวอร์นะใช้คำภาษาชาวบ้านแล้วกันว่า
ครับ
ปีที่แล้ว 3.2 ปีนี้จะได้ 5% ถึง 6% เนี่ยคิดว่าคงยากนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยเรามองเศรษฐกิจไทยน่าจะโตได้ระดับประมาณ 3.5 ถึง 4% เทียบกับปีที่แล้วที่ 3.2 นะคะ
ครับ
แล้วก็กำไรของตลาดหุ้นในปี 60 เองเนี่ยเราประเมินว่าน่าจะเติบโตได้ประมาณสัก 11-15% นะคะ เพราะฉะนั้น
ครับ
ภาคต่อก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยอาจจะอัพไซด์ไม่ได้เยอะนะคะ เรามอง Set Index Target ไว้แค่ประมาณ 1,650 จุด
ครับ
นะคะ หรือว่าณระดับปัจจุบันเองเนี่ยก็มีเหลืออัพไซด์อยู่ประมาณสัก 7-8% นะคะ ก็ไม่ได้เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นปัจจัยนะคะ ที่จะทำให้ตลาดหุ้นในปี 60 เองเนี่ยมันมีความผันผวนนะคะ เพราะว่าเรามองว่าภาคต่อภาคนี้น่าจะมาด้วยตลาดที่เป็นขาขึ้นต่อ แต่จะมีความผันผวนนะคะ
ครับ ตลาดจะขึ้นต่อแต่จะมีความผันผวนมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นประเด็นแนวโน้มแล้วก็ทิศทางตลาดหุ้นไทยในปีนี้ปี 60 นะครับ
ใช่ค่ะ
ขอขยับไปถึงเรื่องธีมการลงทุนปีนี้ปี 60 จากทางเมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับตกลงปีนี้ต้องใช้ธีมไหนครับ
ค่ะ คือต้องใช้ธีมนะคะ ก็คือเรายังให้น้ำหนักกับ domestic นะคะ ก็คือเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยแหละ เพราะว่าปีที่แล้วเองเนี่ย
ครับ
รัฐบาลเองก็ยังใส่เงินได้ไม่เยอะ ต้องใช้คำนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเป็นปีของการอนุมัติโครงการ
ครับ
ปีนี้โครงการที่อนุมัติไปแล้วจะเห็นเงินไหลกลับเข้าไปในระบบละ
ครับ
เราก็ประกอบกับโครงการรถยนต์คันแรกนะคะ ที่ก็หมดอายุไปละ 5 ปีนะคะ
ครับ
ก็จะทำให้กำลังซื้อในประเทศก็จะเห็นการฟื้นตัวนะคะ
ครับ
เงินลงทุนในภาครัฐก็จะเห็นเงินเนี้ยเข้ามาในระบบมากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวการส่งออกไทยที่เรามองว่าน่าจะเห็นการ กลับมาเป็นบวกเป็นปีแรกในรอบ 5 ปี
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทุกอย่างมันก็จะทำให้กลุ่ม domestic เนี่ยน่าจะโดดเด่นซึ่ง
อืม
เรามองว่าแบงก์ใหญ่
ครับ
ปีที่แล้วปี 59 แบงก์เล็กเด่น
อืม
นะคะปี 60 เนี่ยเราต้องบอกว่าแบงก์ใหญ่จะเด่นเพราะว่า
เป็นปีของแบงก์ใหญ่
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวภาพรวมเศรษฐกิจก็จะทำให้สินเชื่อของภาคเอกชนเห็นการขยายตัว
อืม
นะคะแล้วก็รวมถึงตัว SME เองเนี่ยที่มีปัญหากันในปีที่แล้วเรื่องของการขาดสภาพคล่องปีนี้ก็น่าจะค้าขายได้ดีขึ้น
ครับ
นะคะประเด็นเรื่องของ NPL น่าจะจบนะคะเราก็เลยมองว่าแบงก์ใหญ่น่าจะมาแล้วก็รวมถึงตัวกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศอย่างกลุ่มค้าปลีก
อืม
กลุ่มวัสดุก่อสร้างกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็ยังน่าจะเป็นกลุ่มหลักๆของผลประกอบการที่ค่อนข้างจะเติบโตเด่นเมื่อเทียบกับภาพรวมของตลาดในปี 2560 ส่วนกลุ่ม commodity นะคะต้องบอกว่าทั้งน้ำมันปิโตรราคาสินค้าเกษตรอย่างยางอย่างตัวน้ำตาลเนี่ยขึ้นมาโดดเด่นมากในช่วงไตรมาสที่
ครับ อืม
4 ของปี 59 เรามองว่าราคาหุ้นณวันนี้ตอบรับกับผลประกอบการในปี 60 ไปค่อนข้างเยอะละ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็น commodity ทั้งหลายเองเนี่ยอาจจะใช้กลยุทธ์ก็คือ trading
อืม
ขึ้นแรงขายลงแรงซื้อ
ครับ
นะคะก็คงจะใช้กลยุทธ์ตรงนี้ในการที่จะ
ครับ
trading ในการเล่นรอบของกลุ่ม commodity มากกว่าค่ะ
ครับเอาละครับนี่คือ Theme การลงทุนปี 60 จากทาง เมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ขอโฟกัสเฉพาะเดือนมกราคม
ค่ะ
กลยุทธ์สำหรับเดือนนี้จะแนะนำนักลงทุนรายย่อยบ้านเรายังไงดีครับ
คือต้องบอกว่าเดือนมกราคมเนี่ยปีนี้ค่อนข้างเด่นนะคะเพราะว่าต่างชาติซื้อกัน3วันติดในสัปดาห์แรกของปีนะคะแล้วก็ภาพตลาดเนี่ยเป็นมองว่ามีลุ้นว่าจะแตะระดับ
<laughs> ครับ
1,600 นะคะในเดือนมกราคมมีลุ้นนะคะ
อืม อืม ครับเอาละครับทีนี้มาดูหุ้นเด่นจากทาง เมย์แบงก์กิมเอ็งกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ขอเป็นหุ้นเด่นสเปคประเภทที่ว่าสามารถที่จะถือยาวได้ตลอดทั้งปีพอมีบ้างไหมครับคุณเบนครับ
ค่ะ ก็ยังมีอยู่นะคะเพราะว่าเรายังเชื่อว่าถึงแม้ว่าตลาดจะยังมี upside ที่จำกัดนะคะ 7-8% แต่ว่าเราก็คงต้องใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการเลือกหุ้นเป็นหลักแล้วล่ะก็คือเรื่องของ
ครับ
stock picking นะคะในปี
อืม
60 นะคะซึ่งเราก็เลือกมาเป็น3ตัวนะคะตัวแรกเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มแบงก์
ครับ อืม
นั่นก็คือแบงก์ TMB หรือว่าทหารไทย
กำลังจะ turnaround กลับมาในปีนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าตัว SME เองเนี่ยเมื่อภาพเศรษฐกิจในประเทศดีการส่งออกเห็นการฟื้นตัวเนี่ยการหายใจหายคอของตัว SME น่าจะดีขึ้น
ครับ
สภาพคล่องน่าจะดีขึ้น
อืม
TMB ก็เรียนว่าภาระการตั้งสำรองในปี 59 มันก็มาจากเรื่องของ SME เป็นหลัก
ครับ
นะคะถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันคลายตัวลงเนี่ยตัวการตั้งสำรองในปีนี้ของ TMB ก็คงน่าจะน้อยลงมา
ครับ
แล้วก็คงจะทำให้กำไรของ TMB เนี่ยที่เราประเมินเอาไว้นะคะปีนี้น่าจะเติบโตถึง 24% ค่อนข้างสูงทีเดียว
อื้อฮือ หุ้นเด่นตัวแรก TMB ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของ TMB ครับ
ซื้อค่ะราคาเหมาะสม 2.50 บาท 50 นะคะ แล้วก็ท่านนักลงทุนอาจจะบอกว่าเอ๊ะราคา upside จะน้อยนะคะแต่ว่าเรามองว่าถ้าเกิดว่าตัวประเด็นเรื่องของ
อืม
SME อย่างที่บอกไปนะคะ เห็นการคลายตัวอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็คิดว่ามีโอกาสที่จะมีการปรับนะคะ ประมาณการแล้วก็ดูราคาเหมาะสมของ
ครับ
TMB ขึ้นค่ะ
Recommend ซื้อ TMB นะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม2.50 บาทนะครับ
ค่ะ
2.50 บาทแล้วก็ทยอยเก็บได้แถวๆ2.20 บาท
2.20 บาท 2.22 บาทค่ะ
ทยอยเก็บได้แถวๆ2.20 บาทถึง2.22 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ
ค่ะ
ไปดูหุ้นเด่นตัวที่2ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นหุ้น dividend นะคะ บางท่านอาจจะแบบมองหาหุ้นเงินปันผลดีกว่า คือ upside ตลาดหุ้นไทยอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วเราอาจจะผันผวนนะคะ ก็อาจจะไปหาที่พักเงินฝากเงินไว้ก่อนนะคะก็จะเป็นตัวพฤกษาโฮลดิ้ง
ครับ บริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับหรือ
ค่ะ
PSH นะครับ
ค่ะ
พฤกษาเนี่ยเด่นตรงไหนครับ
คือต้องบอกว่าพฤกษาเองเนี่ยปีที่แล้วนะคะ ราคาหุ้นก็ลงมาสวนทางกับภาพตลาดนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงของการปรับโครงสร้างโฮลดิ้ง
ครับ
นะคะ เพราะว่าตัวตลาดอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะซบเซาอยู่เหมือนกัน
ปีที่แล้วไม่ค่อยสวย
ใช่ค่ะ ปีที่แล้วไม่ค่อยสวยนะคะ ก็เรามองว่าปีนี้เนี่ยตัวพฤกษาโฮลดิ้งเนี่ยกำไรน่าจะกลับมาเติบโตอาจจะไม่ได้เด่นนะคะ ระดับประมาณสัก 7-10%
ครับ
นะคะ ถ้าดูจากในส่วนของตัวยอด backlog นะคะ ที่เขามีอยู่ในมือที่จะมีการทยอยรับรู้รายได้กันในปีนี้ แต่ว่าสิ่งที่เรามองแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับตัวพฤกษาโฮลดิ้งเนี่ยก็คือเป็นภาพในระยะกลางถึงยาวกับการปรับนะคะ ตัวแผนของธุรกิจเนี่ยไปสู่รายได้ที่เป็นรายได้สม่ำเสมอ
ครับ
นะคะ ถึงมีการปรับโครงสร้างโฮลดิ้งเกิดขึ้นก็คือตัวพฤกษาโฮลดิ้งเนี่ยมองถึงตัวธุรกิจที่เป็นรายได้ค่าเช่าจากตึกออฟฟิศแล้วก็ในส่วนตัวธุรกิจใหม่เลยก็คือโรงพยาบาลนะคะ ที่คุณทองมาเองเนี่ยตอนนี้ก็ต้องเรียนว่าเข้าไปลุยในตัวธุรกิจใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ครับ
นะคะ ก็คิดว่าคุณทองมาเองแล้วก็ตัวบริษัทเองเนี่ยน่าจะมีการฉายภาพนะคะของแผนธุรกิจเนี่ยในช่วงปลายเดือนมกราคมหรือว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยภาพธุรกิจค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะมี
ครับ
dividend รอประมาณ 7% ต่อปีนะคะในช่วง
ครับ
2 ปีข้างหน้าคือปี 60 กับ 61 แล้วก็ราคาหุ้นยังไม่แพงนะคะ PE ประมาณ 6 เท่าเท่านั้นเอง
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทางเมย์แบงก์กิมเอ็งซื้อถือหรือขายหุ้นของพฤกษาครับ
ซื้อค่ะราคาเหมาะสม 31.50 บาท
ทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
แถว 22.70 บาท 22.80 บาทค่ะ
นี่เป็นหุ้นเด่นตัวที่2นะครับ PSH นะครับพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและคอมเมนต์ซื้อที่ราคาเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
31.50 บาทนะครับ
ค่ะ
ทยอยเก็บได้แถวๆ22.70 บาทถึง 22.80 บาทนะครับ
ค่ะ
ไปดูหุ้นเด่นตัวที่3ตัวสุดท้ายครับ
ค่ะ ก็จะเป็นพี่ใหญ่นะคะ ในกลุ่มพลังงานเลยก็คือปตท.
ครับ
เราคิดว่าตัวทิศทางราคาน้ำมันดิบในปีนี้ปี 60 นะคะ ก็น่าจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 55 เหรียญนะคะ หรือว่าวิ่งอยู่ประมาณ 50-60 เหรียญสำหรับน้ำมันดิบไนเม็ก
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าน้ำมันดีตัวค่าการกลั่นก็จะต้องดีด้วยนะคะ ก็จะไปในทางคล้ายๆกัน
ครับ
นะคะ เมื่อดีแล้วเนี่ยนั่นก็หมายความว่าลูกก็คือปตท.สผ.
ธุรกิจโรงกลั่นธุรกิจปิโตรเคมีเองที่จะสร้างกำไรกลับมาที่ตัวแม่เองก็จะอยู่ในทิศทางของการเติบโต ประกอบกับตัวแม่เองเนี่ยธุรกิจหลักคือแก๊ส
อืม
นะคะ ซึ่งธุรกิจแก๊สเองเนี่ยในประเทศก็มีการเติบโตที่ดีกว่าตัว GDP ของประเทศ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยลูกดีและตัวธุรกิจแม่เองก็ดีด้วย
อา
นะคะ มันก็เป็น2พลังบวกละที่จะทำให้กำไรของตัวปตท.เองเนี่ยจะเห็นการเติบโตค่อนข้างดีในปีนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีแผนที่จะเอาบริษัทลูกนะคะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ
อืมๆ
PTTOR
ครับ
นะคะ ซึ่งก็ทำธุรกิจปั๊มน้ำมัน แล้วก็รวมถึงตัวธุรกิจค้าปลีกที่เรารู้จักกันคือ Amazon Jiffy นะคะ
ครับ
ก็จะเอาเข้าตลาดในปลายปีนี้หรือว่าอย่างช้าก็จะเป็นต้นปี 61 นะคะ ก็เรียนว่าตัวนี้ก็จะเป็นการ unlock asset ที่มีนัยสำคัญ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทาง เมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับซื้อถือหรือขายหุ้นของปตท.ครับ
ค่ะ ซื้อนะคะ ราคาเหมาะสม 395 บาทนะคะ ก็เรียนว่าตัวราคาเหมาะสมอาจจะมี upside ที่ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเรามองว่าธีมการลงทุนตรงนี้นะคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันมันมีการเหวี่ยงที่มากกว่าที่เราคิดเนี่ยไปทางบวกนะคะ
อืม
โอกาสที่นักวิเคราะห์จะมีการปรับประมาณการราคาเหมาะสมของตัวปตท.ขึ้น
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันค่ะ
นะเพราะฉะนั้น recommend ซื้อปตท.ที่ราคาเป้าหมาย395บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วทยอยเก็บสะสมได้แถวไหนครับ
ค่ะ 380 นะคะ ถ้าย่อตัวลงมาเราก็คิดว่าทางเลือกของปตท.เองก็ดูน่าสนใจ แล้วก็ประกอบกับถ้า Fund Flow นะคะ หรือว่าเงินทุนต่างชาติเนี่ยมีการไหลกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยต่อเนื่องนะเราก็คิดว่าปตท.ก็จะเป็นหนึ่งใน
ครับ
list ของนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนด้วยค่ะ
ทยอยเก็บได้แถวๆ380บาทนะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม395บาทแต่มีดอกจันไว้ด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าราคาน้ำมันมันแกว่งกว่านี้เนี่ยนะเป็นผลบวกเนี่ยราคาเป้าหมายก็มีโอกาสจะปรับขึ้นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้บอกต่ำไว้ก่อนนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นเด่นนะครับที่สามารถถือยาวได้ทั้งปีในมุมมองของคุณมยุรีนะครับคุณเบนนะครับจากเมย์แบงก์กิมเอ็งประกอบด้วย
ค่ะ
TMB ธนาคารทหารไทยราคาเป้าหมาย2.50 บาททยอยเก็บได้แถวๆ2.20
ค่ะ
บาท 2.22 บาทนะครับแล้วก็ตามด้วย
ค่ะ
PSH บริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย31.50 บาท ทยอยเก็บได้แถวๆ22.70 บาทถึง22.80 บาทและปิดท้ายที่ปตท.จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย395บาททยอยเก็บได้แถวๆ380บาทนะครับ
ค่ะ
เห็นช่วงนี้มีหนังสือออกมาด้วยนะครับหนังสือที่มีชื่อว่าพอร์ตหุ้น DIY สไตล์นักกลยุทธ์นะครับ
ค่ะ
มีอะไรซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มนี้บ้างครับคุณเบนครับ
คือหนังสือเล่มนี้เป็นตั้งใจทำออกมาให้กับนักลงทุนนะคะ เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของแนวคิดในเรื่องของการลงทุน เพราะว่าก็ต้องบอกว่าเล่มนี้มันคงไม่สามารถที่จะอ่านจบปุ๊บนักลงทุนสามารถหาหุ้นที่แบบว่า
อืม
2เด้ง3เด้งได้เลยนะคะแต่ว่าการที่เราได้อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นให้มุมมองของเรื่องของการลงทุนมากกว่านะคะสไตล์การลงทุนของนักลงทุนแต่ละท่านเองเนี่ยต้องบอกว่าต้องพยายามหาแนวทางของการลงทุนให้ถูกจริตกับท่านเองนะคะมันไม่มีสไตล์การลงทุนที่เหมาะกับทุกคน
อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะมันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับว่าท่านนักลงทุนแต่ละท่านเองเนี่ยมีความสามารถในการรับความเสี่ยงแตกต่างกัน
อา
นะคะเล่มนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการให้แนวคิดมากกว่า
อืม
นะคะแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนแบบสั้นๆง่ายๆในปีนึงเนี่ยมันก็มีจังหวะในการเก็งกำไรอยู่ 4-5 จังหวะด้วยกัน
ครับ
นะคะอย่างเช่นการเก็งกำไรเรื่องของผลประกอบการปีนึงก็มี4ไตรมาส
ครับ
นะคะมีการเก็งกำไรกับเรื่องของการปรับดัชนีนะคะสมาชิกเซ็ต50เซ็ต100นะคะมีเรื่องของการปรับดัชนีตัว MSCI FTSE ประเด็นเหล่านี้มันสามารถที่จะเอามาหยิบยกมาเป็นการวางแผนกลยุทธ์การลงทุนแบบ
ครับ อืม
ง่ายๆได้นะคะที่จะสามารถตอบสนองการลงทุนได้ในระยะประมาณสัก3เดือนนะคะที่จะมีธีมการลงทุนที่จะเกิดขึ้นทุกๆปีก็จะเป็นแบบนี้
ครับ อืมครับ ครับ
นะคะแล้วก็สุดท้ายเองเนี่ยสำหรับนักลงทุนที่ต้องเรียนว่ายังไม่ประสบความสำเร็จกับการลงทุน
อา
พอร์ตอาจจะเรียกว่ายังไม่สวยอาจจะยังไม่หล่อนะคะเพราะว่าติดหุ้นไว้เยอะนะคะในพอร์ตของการลงทุนถึงแม้ว่าขนาดของพอร์ตเองอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่ามีหุ้นเกิน10ตัวขึ้นไปเนี่ยเป็นว่าการบริหารจัดการพอร์ตมันก็จะค่อนข้างยากแหละนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในหนังสือเล่มนี้ตรงช่วงบทสุดท้ายเองเนี่ยเราก็จะให้แนวทางนะคะของการปรับพอร์ตว่าจะทำยังไงให้พอร์ตที่มันดูอ้วนมากเลยมีหุ้นเยอะแยะมากมายเลยแต่เป็นหุ้นที่ไม่ได้สร้างผลกำไรกับการลงทุนเลยเนี่ย
อืม ครับ อา
จะตัดไขมันตรงนี้ออกยังไง
อา
แล้วเอาไขมันส่วนเกินตรงนี้เนี่ยที่ออกไปแล้วเนี่ยจะเอากลับมาลงทุนยังไงให้ออกดอกออกผลแล้วก็กลับมาเป็นพอร์ตที่มีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็สร้างผลตอบแทนในการลงทุนได้ในระยะยาว
ครับ ครับ มีวิธีรีดไขมันจากพอร์ตการลงทุนด้วยนะครับ
ค่ะ
ท้ายสุดครับหนังสือพอร์ตหุ้น DIY สไตล์นักกลยุทธ์โดยคุณเบนมยุรีโชวิการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เหมาะสำหรับใครอยากจะให้ใครอ่านบ้างสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ
คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเหมาะสำหรับท่านมือใหม่เลยที่อยากจะสนใจในเรื่องของตลาดหุ้นเองเนี่ยมันมีแนวคิดยังไงอีกมุมมองหนึ่งแล้วก็รวมถึงตัวท่านนักลงทุนที่เข้ามาในตลาดหุ้นแล้วแหละนะคะลงทุนมา6เดือนบ้าง3ปีบ้างนะคะ
อืม ครับ
แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเลย
อืม
ยังติดติดขัดขัดอยู่การเลือกหุ้นเองทำไมมันถึงยังเลือกหุ้นไม่ได้หรือว่าพอร์ตอย่างที่บอกไปอะค่ะว่าพอร์ตที่ออกมาแล้วมันมีไขมันส่วนเกินเยอะๆเองเนี่ยเราจะจัดการกับพอร์ตอย่างไรเพราะว่าเป็นว่าตอนนี้อยู่ในช่วงต้นปีนะคะเรามาศึกษาตรงนี้แล้วก็
ครับ ครับ อืม
จัดการนะคะบริหารจัดการพอร์ตของเราเนี่ยให้เตรียมพร้อมสำหรับปีของการขาขึ้นของปี 60 เนี่ยในภาคต่อเนี่ยจากปี 59 เนี่ยก็ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ครับ ดีครับดีครับอย่าลืมนะครับหนังสือพอร์ตหุ้น DIY สไตล์นักกลยุทธ์โดยคุณเบนมยุรีโชวิกรานนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณเบนครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณเบนคุณมยุรีโชวิกรานผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยนะครับมาคุยมาให้กลยุทธ์การลงทุนมาพูดถึงหุ้นเด่นที่น่าสนใจ และมาพูดถึงหนังสือที่น่าสนใจมากๆของคุณเบนมยุรีโชวิกรานด้วยนะครับเป็นหนังสือที่น่าอ่านจริงๆเรื่องพอร์ตหุ้น DIY สไตล์นักกลยุทธ์มีจำหน่ายแล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปสนใจก็เชิญได้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงเป็นเงินเป็นทอง สนับสนุนโดยธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะ1647